สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็น Vlog Week อีกเช่นเคยเนาะก็มาเจอกันในเวอร์ชั่นแบบ หน้าสด มากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็จะมาลงสกินแคร์กันเนาะหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็แอบมีสิวบ้างแบบประปรายนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นสิวแบบในหมวดของฮอร์โมนนั่นเองเนาะก็วันนี้นะคะสกินแคร์อันแรกนะคะ ที่จะมาใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยทุกคนเป็นของเมอร์ซี่นั่นเองนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลปัญหาผิวเกี่ยวกับเรื่องของสิวนั่นเองนะคะสำหรับอันนี้นะคะบอกว่าเซรั่มนะคะ ลดปัญหาในเรื่องของสิวนะคะเนาะสูตรเร่งด่วนนะคะ ลดปัญหาคูณ 10 นะคะ ทุกคนค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีพลังวิตามินซีนะคะ แล้วก็พรีไบโอติกด้วยนั่นเองนะคะ เป็น 2 in 1 นะคะ เป็นทั้งเจลแต้มสิวได้ด้วย แล้วก็เซรั่มวิซีได้ด้วยในตัวเดียวเลยเนาะตัวนี้นะคะไม่มีสเตียรอยด์นะคะ 0% เลยนะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะอ่ะมาอ่านไปแล้วก็พูดไปใช้ไปด้วยนะคะ ก็ใช้จนจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือยังเห็นได้ชัดเลยว่ารีดซองใช้แล้วนะ ตัวน้ำเซรั่มเนี่ยเขาจะเป็นน้ำใสๆนะทุกคนเห็นไหมเป็นน้ำใสๆนี้นะคะ แล้วก็ลูดไปที่ผิวหน้าเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือบางเบานะคะ แล้วก็ ซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะนะทุกคน คือแบบดีมากตั้งแต่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะเนาะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของสิวลดลงจริง ตรงเนี้ยที่เป็นแบบสิวแบบนานมากทุกคนแล้วก็ เหมือนแบบไม่มีทีท่าว่าจะยุบอะตอนนี้น้องก็คือแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบรอยแผลเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะเป็นประมาณนั้นเนาะคืออันนี้เนี่ยซองละ59 บาทนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีขายที่แบบเซเว่นนะ นี่ จริงๆตัวนี้เขาก็มีมานานแล้วเนาะแต่เราคือแบงค์ไม่มีโอกาสได้แบบลองใช้ของเขาสักทีนะคะสำหรับตัวสิวนะคะ ตัวอื่นก็คือค่อนข้างที่จะลองไปแล้วนะคะสำหรับอันนี้นะเขาบอกว่าสำหรับผิวที่เป็นสิวนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับผิวของเราตอนนี้เนาะแล้วก็ยับยั้งเชื้อนะคะ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ ลดความมันส่วนเกิน รอยสิวเนี่ยดูจางลงนะคะเร่งบำรุงผิวกระจ่างใสในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยต้องบอกว่า คือต้องใช้ระยะเวลาในการใช้นะทุกคนไม่มีอะไรเห็นผลปั๊บได้ในเพียงแค่ซองเดียวนะคะเนาะอาจจะเห็นใบบ้างแต่ในหมวดของความกระจ่างใสยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นเนาะเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าลดความมันส่วนเกินหน้ามันน้อยลงจริงนะคะ เป็นประมาณนั้นเห็นไหมเนี่ย ซึมเข้าสู่ผิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขออภัยในเรื่องแสงนะทุกคนเพราะวันนี้แสงไม่มีเลย อันนี้ก็คือแสงไฟนี่ก็คือแสงธรรมชาติมันตีกันมันก็เลยออกมาหน้าเป็นแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าแสงธรรมชาติเนี่ยก็คือมีความแบบ แทบไม่มีอ่ะทุกคนค่ะเพราะว่าฝนแบบขมุกขมัวแบบนี้มาแบบนานหลายแบบหลายอาทิตย์แล้วนะทุกคนก็คือไม่มีทีท่าเหมือนกับว่าแดดจะออกแบบแดดก็คือแดดอ่ะมันไม่มีทีท่าตรงนั้นเลยนะคะเนาะก็เลยทำให้แสงมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นประมาณนี้ และส่วนตัวนี้นะคะ ด้านหลังเนาะเขาก็บอกมานะคะเนาะว่า เป็นเมอร์ซี่นะคะเซรั่มวิตามินซีเพื่อบำรุงผิวนะคะ หรือว่าดูแลผิวที่เป็นสิวนะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นทั้งเจลแต้มสิวก็ได้นะคะ หรือว่าวิซีก็ได้อย่างที่เขาบอกมานะคะ ด้วยสูตรเร่งด่วนสารสกัดนำเข้านะคะ จากต่างประเทศ ช่วยลดปัญหาสิวพร้อมลดโอกาสการเกิดสิวใหม่นะคะ แล้วก็มีสารสกัดแบบเยอะมากทุกคนคือดูดิสารสกัดด้านหลังเขาคือแบบอัดแน่นอัดเต็มนะคะเนาะค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะแบบ มากๆเลยนะทุกคนแล้วก็มีน้ำมันเมล็ดองุ่นด้วยนะคะ ช่วยดูแลในเรื่องของทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบสุขภาพดีเนาะเราก็จะสรุปมาให้เป็นแบบอันๆไปนะคะเนาะเอาเท่าที่เราจะพูดให้ฟังได้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยปริมาณสุทธิที่ 4 ml นะคะเนาะแล้วก็ใช้นะคะ 1-2 หยดนะคะ หลังจากล้างหน้าเนาะเช้า แล้วก็ก่อนนอนหรือว่าจะสะดวกเป็นตอนเย็นก็ได้เช่นกันนะแต่ตัวปังเองก็คือเทไปเลยแล้วก็ใช้เลยคือไม่ได้มานั่งนับหยดหรอกทุกคน เพราะว่าเรามีแบบหน้าใหญ่อะทุกคนค่ะเข้าใจอารมณ์ไหม1-2 หยดมันก็น่าจะไม่พอแค่หนึ่งหน้าแก้มก็แทบจะไม่พอแล้วนะคะเป็นประมาณนั้น แต่โดยรวมแล้วถือว่าชอบนะคะเพราะว่าทำให้สิวเม็ดเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างมีความกังวลเพราะว่าน้องก็คือจะอักเสบก็ไม่อักเสบจะอะไรก็ไม่ยังไงสักอย่างเลยทุกคนก็คือตุยอยู่ตรงนี้นานมากแล้วตอนนี้ก็คือน้องแห้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแบบสะเก็ดแผลเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยตรงที่ว่าบริเวณน้องแห้งอะไรเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบองค์รวมก็คือดีนะคะ เป็นประมาณนั้นเนาะ ต่อมานะคะที่จะลงอีกนะคะในวันนี้นะทุกคน ก็จะเป็นคนดีคนเดิมทุกคนซึ่งตัวปังเองก็ยังใช้อยู่ใครคิดว่าเฮ้ยยังใช้อยู่ไหมอะไรอย่างงี้เนาะก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็เป็นโอเลนั่นเองนะคะเนาะช่วงนี้ก็คือสภาพอากาศค่อนข้างมีความแห้งๆอ่ะทุกคนค่ะเพราะว่าฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างบางทีก็ขมุกขมัวอยู่ในทั้งวันแต่ก็ไม่ได้ตกอะไรเงี้ยสภาพผิวมันคือค่อนข้างมีความแห้งเนาะก็ใช้โอเล ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกจุดด่างดำได้ดีนะทุกคน ใช้ประมาณนี้ กลิ่นคือมีความแบบชอบมากใช้แล้วแบบทำให้เรานึกถึงตอนที่เราแบบเรียนมัธยมเนาะ เพราะว่าเราอ่ะใช้ตัวเนี้ยตอนสมัยเรียนมัธยมนะคะ ทุกคนค่ะเนาะแต่ก่อนซองละ10 บาทนะทุกคน แล้วประเด็นอ่ะ คือตอนที่ใช้น้องอ่ะ เรายังไม่มีความรู้เรื่องครีมใดๆเท่าไหร่เลยแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะทุกคนแต่เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนใช้แล้วเพื่อนไปซื้อที่ไหนอะแล้วแบบใช้ได้แล้วหรออะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นครีมที่ว่าเด็กใช้ได้หรออะไรเงี้ยตอนนั้นประมาณ12มั้ง12ได้ม.1อะทุกคน แล้วเพื่อนก็บอกเอ้ยเนี่ยขายอยู่ท่าเรือจ้างเลยทีนี้ก็เลยลงทุนเหลือตังค์12 บาทค่าเรือจ้าง2 บาทไปกลับเนาะแล้วก็ค่าครีม10 บาทไปซื้อมาใช้แล้วซึ่งมันก็ใช้มาโดยตลอดทุกคนเป็นระยะเวลากี่ปีละ 22อ่ะ10 ปี32อู้20 ปี เฮ้ยเดี๋ยวนะ12อ่ะ22 10 ปีละ32อู้20 ปีแล้วนะทุกคนที่ตัวบางเองก็ยังคงใช้ของเขาอยู่นะคะเนาะคืออันนี้ใช้แล้วนะหลักๆเลยที่เห็นผลก็คือในเรื่องของความแบบหน้านุ่ม นิ่มแล้วก็ผิวมันดูมีความแบบให้ความชุ่มชื้นอิ่มฟูอ่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีความที่รู้สึกได้ชัดเลยว่าเฮ้ยจุดด่างดำมันจางลงเร็วมากๆนะหน้ามันคือแบบถามว่าขาวขึ้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่มีความ bright ขึ้นจริงนะคะแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยดีจริงในเรื่องของจุดด่างดำทุกคนใครใช้ตัวนี้นะคะจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องจุดด่างดำน้องคนนี้เอาอยู่ทุกคนไม่งั้นเขาไม่อยู่ยาวนานมาได้ขนาดนี้นะ ถึงโอเลเนี่ยเขาจะผลิตแบบใหม่นู่นนี่นั่นสูตรนั่นสูตรนี้ออกมานะทุกคนลิ้นพันกันละแต่เขาก็ยังไม่คงลืมนะคะตัวนี้ยังคงอยู่นะซองสีเหลืองในตำนานนะคะซึ่ง ทำไมถึงเป็นตำนานน้องไม่มีฝาปิดทุกคนและน้องก็อยู่มาแบบยาวนานมากๆแล้วนั่นเองนะคะเนาะ ก็เลยเรียกว่าในตำนานนั่นเองนะคะเหลือก็ลงคอไปด้วยนะคะน้องหน้ากับคอมันจะได้มีความแบบเท่ากันเห็นปะผิวมันก็จะมีความแบบเป็นแบบเนี้ยทุกคน มีความแบบนุ่มนิ่มนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะแต่ไม่ได้มันเหนอะนะซึ่งตัวบางเอถามว่าใช้ตัวนี้ตลอดเวลาไหมก็ไม่คือเราจะเลือกใช้ในโหมดของสกินแคร์มันต้องเลือกใช้นิดนึงนะทุกคนอย่างสมมติช่วงนี้เป็นสิวผิวมันอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ในโหมดของสิวแล้วก็ลดในเรื่องของการแบบผิวมันไปแต่ถ้าช่วงไหนผิวแห้งอากาศแบบแห้งๆแบบเนี้ยตัวบางเองก็จะใช้ในโหมดของสิวเป็นสิวเราก็ใช้สิวด้วยใช่ไหมแล้วก็ใช้ในเรื่องของการลดเลือนพวกจุดด่างดำแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวซึ่งตัวนี้เขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีนะคะก็ใช้เหมือนกันนั่นเองนะคะเนาะแต่ถ้าหน้าแบบช่วงหน้าร้อนอะไรแบบเนี้ยผิวมันจะมีความแบบมันมากมันมาเมื่อมันแบบทอดไข่เจียวได้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ใช้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักไปเนาะเป็นประมาณนั้นแต่หน้าหนาวก็คือใช้เต็มฤดูนะเป็นประมาณนี้นะคะต่อมาวันนี้อยู่บ้านเฉยๆทุกคนก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเนาะก็ แทบจะไม่ได้แต่งหน้าอะไรใดๆเลยซึ่งปากนี่ก็ทาตั้งแต่เมื่อเช้านะทุกคนเดี๋ยวจะมาลงปากเพิ่มกันนิดนึงซึ่งปากเดี๋ยวเราจะลงเป็นตัวนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีลิปแมทนะคะสีเดียวเลยก็คือสีส้ม นี่เป็นประมาณนี้ ลงสีส้มนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวตัวมาเองก็จะมาลงนะคะเป็น ตัวที่เป็นลิป เขาเรียกอะไรอะ filler นะทุกคน จะลงเป็นลิปฟิลเลอร์สีนี้สีส้มนะคะเนาะซึ่งเป็นสีที่เราเนี่ย ใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าอินทุกครั้งนะคะเพราะว่า ทำให้ปากมันมีความรู้สึกแบบว่าชุ่มชื้นนะทุกคนค่ะแล้วก็ฟินด้วยนะเพราะว่าน้องมีความเย็นเนาะ นะก็เติมไปเลย นี่ นี่ แล้วก็เมมเอานะทุกคนเราจะไม่ได้ทาแบบฉ่ำโป๊ดขนาดนั้นอะ นี่ เห็นไหม หน้าก็แบบดูมีอะไรแล้วแล้วก็ตบท้ายนะคะวันง่ายๆแสนจะชิวๆของตัวปังเองนะทุกคนด้วยแป้งแคร์นะง่ายไหม ง่ายมากเลยนะทุกคน เนี่ยทางเงี้ย จบ คนจะได้เห็นตัวปังเองในเวอร์ชันแบบง่ายๆมั้งนะ เพราะว่าเราก็ดูยากๆกันมาตลอดอะเนาะ อ่ะนี่เห็นไหม เนี่ยง่ายไม่ต้องแบบพี่ฐานอะไรเดี๋ยวจะ มีนะคะรีวิวนะทุกคนแต่น่าจะยังไม่ใช่ในคลิปวิดีโอเนี่ยแต่น่าจะหลังคลิปวิดีโอนี้แหละทุกคนจะมารีวิวในบทของแป้งซึ่งเราไปได้แป้งตัวใหม่มาในเซเว่นนะทุกคนแต่ก็เป็นแบรนด์ที่ใครหลายคนคุ้นเคยดีแหละถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์ทุกคนก็อาจจะต้องแบบเฮ้ยอ๋ออันนี้หรออะไรอย่างนี้เนาะเป็นประมาณนั้นผมก็ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นเนาะ นะก็ยังไม่เคยลองนะคะสำหรับแป้งอันนี้นะแต่แบรนด์นี้คิดว่าน่าจะเคยลองแป้งแล้วหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ทุกคน นี่ก็เป็นประมาณนี้ หน้าขาวโบบะทุกอย่าง นะคะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ดูกันน่าจะเป็นคลิปวิดีโอหน้าทุกคนนะแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นแบบ อัดคลิปนี้เสร็จก่อนหรือว่าอันนั้นเสร็จก่อนนะทุกคนก็นั่นแหละเป็นประมาณนั้นถ้าลงก็คงจะได้เห็นกัน หน้าเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยวันนี้ก็คือเท่านี้เลยคือแบบง่ายๆนะคะใช้สกินแคร์เพียงแค่2อันเท่านั้นก็คืออันนี้นะคะที่เป็นของเมอร์ซี่นั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ของโอเลนั่นเองนะจ๊ะตามต่อด้วยลิปนะคะก็จะเป็นลิปอันนี้นะคะของซิต้าเนาะแล้วก็จะเป็นลิปฟิลเลอร์นะคะสีส้มพีชนะคะเป็นประมาณนี้เลยแค่นี้เลยจริงๆนะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการแกะพัสดุกันทุกคนซึ่งชิ้นนี้มานานแล้วตอนแรกก็กะว่าจะรอชิ้นอื่นให้มาถึงด้วยทุกคนแต่รู้สึกว่าแบบเรียกอะไรอะรอไม่ไหวอะทุกคนนานมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาแกะกันไปเรื่อยๆนะคะในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะคะก็ขออนุญาตนะคะแกะเลย นะ นี่ เขาค่อนข้างที่จะซีลมาดีชิ้นนี้ก็คือสั่งนานนะที่ติดค้างจากคลิปวิดีโอที่แล้วอะ คือน้องก็นานเพราะว่าน้องมาจาก ต่างแดนนะคะน้องเป็นประมาณนั้นก็เลยแบบส่งช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจได้อะทุกคน นะจะเป็นอะไรมาลุ้นกัน ตุ้ม นี่ทุกคน เป็นอะไรอะ <laughs> หน้าตาน้องเป็นประมาณนี้ ค่ะก็มาต่อกันนะคะน้องเมื่อกี้ก็คือลืมปิดเสียงเตือนนะคะทุกคนค่ะนี่ทุกคนแกะออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ประมาณนี้นะคะเนาะซึ่งจะบอกว่าสวยมากทุกคนค่ะด้วยความที่ว่าน้องเป็นเล่มนะค่อนข้างที่จะมีความหนาพอตัวก็ไม่ได้บางมากขนาดนั้นนะทุกคนค่ะเนาะก็ราคาบอกค่าจะส่งแล้วอยู่ที่35 บาทจริงๆก็ส่วนลดแหละดูออกเนาะเป็นประมาณนั้นมาดูด้านในกันไหมทุกคนนี่ด้านในเขาจะเป็นอารมณ์แบบนี้ น้องเห็ดเนาะค่ะที่แล้วเราเอาเป็น เหมือนกามเทพใช่ไหมคราวนี้เล่นเป็นน้องเห็ดเลยนะ ทุกคน คือสวยมากดูดิมันมี detail ความแบบเป็นเห็ดต่างๆนู่นนี่นั่นโน่น เนี่ยแล้วเขาก็จะมีกระดาษหลายสไตล์นะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นกระดาษแบบเหมือนพลาสติกใช่ป่ะแต่ข้างหน้าเขาจะเป็นกระดาษแบบอย่างเงี้ย เขามีค่อนข้างที่จะหลากหลายสไตล์แล้วนี่ก็มีกระดาษแบบนี้เหมือนกันเห็นปะ ก็สวยนะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับลายนกเกี่ยวกับพฤกษาทุกคนขาเนาะเกี่ยวกับนกเอยเห็ดเอยใดๆนะคะต้นมงต้นไม้นะคะแล้วก็ผีเสื้อ กระต่ายอะไรประมาณเนี้ยก็มีความแบบน่ารักประมาณนึงเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าตัวปังเองเรียนใช่ไหมแล้วก็ต้องมีการตกแต่งพวกรายงานอะไรเงี้ยเราก็จะชอบซื้อแบบพวกสติกเกอร์แบบ มากๆนะทุกคนซึ่งแต่ก่อนเราไม่ค่อยติดเกี่ยวกับสติกเกอร์เลยถ้าพ้นจากช่วงวัยเรียนนะทุกคนเพราะเมื่อก่อนวัยเรียนก็คือติดสติกเกอร์แบบหนักหน่วงเหมือนกันในโหมดของแบบ สติกเกอร์เกี่ยวกับวาเลนไทน์คริสต์มาสอะไรเงี้ยก็ตามเทศกาลใช่ป่ะแต่มันก็ไม่ได้ตลอดทั้งปีเนาะแต่คือช่วงนี้ก็คือมีการซื้อบ่อยเพราะว่าเราก็อย่างที่เห็นว่าเราต้องทำการบ้านทำนู่นนี่นั่นซึ่งตอนนี้ตัวปังเองทำการบ้านมา2วิชาก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยก็จะไปเอาอีก1วิชาเป็นวิชาที่3ก็ยังเหลืออีกทั้งหมดถ้ารวมวิชาที่จะไปเอานะก็จะเหลือทั้งหมดอีก4วิชานะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นนะคะก็มาอัปเดตกันแบบเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าวันนี้มีของมาส่งถ้ามานะทุกคนก็เดี๋ยวก็จะมาอัดให้ดูแต่ถ้าไม่มาก็อาจจะเป็นวันต่อๆไปนะคะเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันนะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะในวันที่2นะคะเนาะก็จะเป็นการแกะพัสดุเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าสำหรับนะคะพัสดุนะคะชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงนะคะเนาะก็เดี๋ยวอาจจะได้ลองให้ดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคน แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะเพราะว่าวันนี้ทาปากนะคะเราก็แต่งหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขออนุญาตแกะเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมาถึง เมื่อวานทุกคนแต่ว่าเย็นมากๆแล้วนะคะก็เลยไม่ได้อัดให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็เลยมาอัดเป็นของวันที่2นะคะ นี่ทุกคนซื้อเป็นอันนี้มา ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหมือนใช้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวดูนะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้ได้มาจาก แอปส้มมั้งทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะไม่แอปส้มแอปฟ้าตอนนี้ก็คือซื้ออยู่เนี่ย2แอปแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ไปออนไลน์อันอื่นเลยนี่ ก็คือแพ็คมาค่อนข้างที่จะดี ติ๊ง นี่ทุกคนของเคที่ดอนะคะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนแต่ต่างจากตรงที่สีเนาะซึ่งคราวที่แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์7หรือไม่นะคะเนาะรอบนี้เนี่ยเราก็สั่งเป็นเบอร์8มานะคะซึ่งให้ได้แบบเฉดสีที่เข้มขึ้นกว่าเดิมซึ่งเบอร์7เนี่ยเขาก็จะเป็นแดงเหมือนกันแต่เป็นแดงที่มันออกแบบติ่งมีความแบบส้มๆเนาะเป็นประมาณนั้นแต่อันนี้ก็คือแบบแดงมากทุกคนแดงแบบแดงจริงๆแดงที่ถูกต้องนะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ลิปเนื้อฉ่ำนะคะ ปากอิ่มเด้งนะทุกคน แล้วก็สีชัดติดทนปากฉ่ำพร้อมบำรุงนะคะ ซึ่งเป็นเบอร์8นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น tint เนาะก็เหมือนเดิมเลยคือใช้ดีแล้วก็แบบไม่ติดแมสนะคะเนาะแต่ในหมวดของสีเนี่ยเดี๋ยวมาลองให้ได้ดูกันนะคะสำหรับอันนี้เนาะก็ เป็นประมาณนี้โอ้โหแดงแบบ แดงที่ถูกต้อง แดงจริงนะคะ แต่เราก็ต้องมาลองอีกทีว่าเฮ้ยในโหมดของตัวจริงของน้องอะ่ะจะแดงได้แบบนี้หรือไม่นะคะ จริงๆนะแอบสนใจอยู่ประมาณ2เบอร์ ก็คือเบอร์7เนี่ยเราทำการทดลองใช้ไปแล้วใช่ไหมก็สนใจอยู่เบอร์1ที่เป็นโทนสีชมพูเนาะแล้วก็เป็นเบอร์8เลยนะคะ ก็คือเราคิดว่าถ้าไม่อ่อนไปก็เข้มไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่ในโหมดอ่อนเนี่ยตอนนี้คือที่ทำรีวิวลิปนะคะ ก็คือเยอะแล้วทุกคนก็เลยรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบเข้มๆแปดๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะเผื่อวันไหนเนี่ยอย่างเช่นวันนี้คือเรากรีดตาแต่เราไม่ได้ทาอายแชโดว์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปากมันก็ต้องเข้มไหมนิดนึงเนาะเพื่อที่จะตัดกันนะคะเนาะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะในช่วงต่อไปนะคะ กลับมาเจอกันนะคะในโหมดของตามใจปากนะคะทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยตามใจปากก็ซื้อเป็นอันนี้มานะทุกคนในเซเว่นเนาะเป็นข้าวซอยนะคะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะมีช้อนคู่นะทุกคนแล้วก็ จะเป็นแบบนี้ทุกคนไม่แน่ใจว่าแคบหมูหรืออะไรนะคะนี่อันนี้ก็คือของแถมมาให้เนาะ แล้วก็หน้าตาด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ซื้อของมาส่งตั้งแต่ประมาณ 11 โมงหน่อยนะทุกคนเมื่อกี้ตอนบ่าย นะไอเอยก็เลยขึ้นขนาดนี้เลยนะทุกคนนะคือไม่เคยกินข้าวซอยนะอันนี้เป็นการลองครั้งแรก นะคะเปิดเลย นี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน น้ำเดิมก็คือมีความแบบแห้งไปหมดแล้วนะเพราะว่า ตอนร้อนๆไม่ได้กินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฉีกนี่ใส่ลงไป ก็คือมีไก่มาเท่าไหร่2 น่องนะทุกคน โอ้โหอันนี้ก็คือเหนียวมาก ตัวแกะเหนียวมากแล้วก็หาตัวช่วยก่อน ตัวช่วยของเราอันนี้ก็คือมีความทื่อแล้วนะโอ้โห อ่ะใส่ไปเลยทุกคน นี่ไม่แน่ใจว่า มันก็น่าจะเป็นแคบหมูไหมถ้าพี่ถูกไงก็ต้องขออภัยทุกคนเพราะไม่เคยกินจริงๆนะในหมอข้าวซอยเนาะ นี่อ่ะก็ฉีกเลยแต่อันนี้คือต้องมีส้อมนะทุกคนถ้าไม่มีมันก็กินยากเนาะ เป็นประมาณนั้นมาทำให้ได้ดูกันนะคะในโหมดของตามใจปากก็น่าจะในคลิปนี้น่าจะมีอันเดียวนะทุกคนนี่หน้าตาออกมาแล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้เลย น่ากินเนาะกลิ่นมีความหอมๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นแบบเครื่องเทศอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่รู้เผ็ดเปล่านะทุกคนเพราะปกติก็คือกินเผ็ดไม่ได้ เพราะว่ากินเผ็ดเข้าไปแล้วมันจะ แสบท้องนะ หิวเลย อ่ะเดี๋ยวลองเลยนะทุกคน ขออนุญาตยกแบบนี้เลยลอง เนี่ยเป็นเส้นแบบนี้เลย ม้วน เป็นการลองชิมครั้งแรกอะ อันดับแรกเลย มีรสชาติเผ็ด แน่นอน แต่เผ็ดไม่มากอะทุกคน คำแรกนะเผ็ดไม่มาก เนี่ย ประมาณนี้ รสชาติจะมีความแบบ เครื่องเทศอะ อร่อย ไม่แย่ กินได้เลยอะทุกคน นี่ มีความแบบเผ็ดร้อนของเครื่องเทศนะแต่ก็ไม่ได้แบบ เผ็ดร้อนขนาดนั้นทุกคนงั้นถือว่าอยู่ในเลเวลที่กินได้นะคะ น้ำมันไก่กันบ้างไก่หายไก่หาไม่เจอเอาไก่จม <laughs> นี่ กินเนื้อไก่ไก่เขาก็ยุ่ยนะนี่ อร่อย น้ำรวมกันแล้วคือแบบ อร่อยเลยแหละ อันนี้เป็นข้าวซอยเซเว่นนะทุกคน นี่ เส้นก็มีความนุ่ม ละมุน นี่ดีมากๆ กลับมาเจอกันในวันที่ 7 นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคนสำหรับใน Vlog Week ของเราเนาะก็จะมานะคะลองเล่นตัวนี้กันทุกคนค่ะที่เราเนี่ยสั่งซื้อมาแล้วก็แกะในคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของ Cathy Doll ใช่ไหมทุกคนเขาเป็น lip tint เนาะซึ่งก็เป็นนะคะเบอร์ 08 นะคะก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเบอร์ 07 นะที่เราใช้กันเนาะเดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะคะเนาะว่าแบบเฮ้ยทามาแล้วสีจะเป็นประมาณไหนนะคะมาทุกคนเริ่มกันเลย นะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือเป็นแท่งลักษณะเหมือนที่เราเคยใช้อ่ะเนาะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทาเลยนะ นี่เออเฮ้อ สีก็คือ แดง เป็นแดงที่ถูกต้องอ่ะทุกคนไม่ได้เป็นแดงที่แบบไก่กาโอเคปะ เนี่ยตรงไปอินกระทาเพียงแค่เท่านี้นะคะแล้วก็ทำเงี้ย เมมเอาเพื่อให้แบบสีเขา blend ออกมาเนาะเราจะไม่ค่อยใช้มือเท่าไหร่ นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูสีกันเอาโซนตรงไหนตรงนี้แล้วกันขาวสุดๆแล้ว ทุกคนดูสีดิสีคือแดงจริงแดงแบบแดง แดงมากๆนะเป็นแดงอารมณ์แบบแดงชมพูนะคะเนาะแต่ก็คือแดงอะเนาะสีก็คือแบบชัดเจนเลยว่าน้องแดงจริงน้องไม่จกตานะจ๊ะ ดูดิ เห็นปะจุ่มเดียวจบจุ่มเดียวอยู่โอ้โหหน้าก็คือแบบดูมีอะไรขึ้นมาเร็วนะคะเนาะขออนุญาตเป็น blend สีนิดนึงนะคะให้ดูความต่างระหว่างสีสดกับสีเข้มนะคะนี่สีสดก็จะเป็นด้านบนสีเข้มที่จางลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เป็นสีออกมาแล้วนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งตัวนี้ติดทนนะทุกคนแล้วก็ไม่ติดแมสนะคะก็คือเอาง่ายว่าทาตัวนี้ไปอ่ะเปิดแมสมาน้องก็ยังคงอยู่นะคะน้องไม่ค่อยก๊อปปี้ไปกับแมสเท่าไหร่นะคะถือว่าดีนะคะเนาะอ่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแบบจริงๆจังๆแล้วโอ้โหนี่แหละเหตุผลที่ไม่ได้อยากแบบว่าให้มือเลอะลิปเลยทุกคนเพราะว่าชอบไปสัมผัสกับสิ่งแล้วเลอะนะคะก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะเนาะอันนี้ก็มาประมาณเมื่อวานมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะเมื่อวานไปหาหมอมาแล้วก็มาน้องมาเนาะขออนุญาตแกะเลยนะทุกคนแกะเลย แกะออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้อันนี้เนี่ยเป็นกางเกงยีนซึ่งทุกคนต่อไปเองไม่ได้ใส่กางเกงยีนมาประมาณ9 ปี 10 ปีแล้วมั้งนานเนาะนานมากๆเลยนะคะเนาะก็ซื้อกางเกงยีนมาอันนี้เนี่ยจริงๆเราคาดหวังว่าให้เป็นเบอร์37แต่เขาเข้าใจอารมณ์ไหมเหมือนกับว่าเขาตั้งไซส์คู่อะ36 35 36 37ก็คู่38อะไรแบบนี้ใช่ป่ะซึ่งเราน่าจะประมาณ36 37อ่ะเต็มที่เลย37อีนี่ก็คือแบบมา38ก็ไม่รู้ว่าจะใส่แล้วโอเคไหมนะคะซึ่งเราก็เตรียมกางเกงเนาะเผื่อว่าจะได้ไปเที่ยวไหนก็ทยอยซื้อแบบเสื้อผ้ามากขึ้นเนาะแล้วก็เริ่มกลับที่จะแบบมาซื้อเสื้อผ้านะคะให้แบบมีใส่เนาะแล้วก็นานแล้วที่ไม่ได้ใส่นี่เป็นสี midnight นะทุกคนซึ่งเขาบอกเป็นทรงขากระบอกซึ่งอีนี่ก็คือเป็นขาลักษณะแบบนี้นี่กระบอกจริงๆนะทุกคนแล้วเนื้อผ้าคือดีเป็นยีนยืดนะทุกคนซึ่งคนอ้วนอ่ะใส่ยีนยืดอ่ะมันจะดีมันจะทำให้รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่าขามันขยับง่ายแล้วมันไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะเวลาที่เรานั่งรถหรือว่าขึ้นรถขึ้นลาเงี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ไอมีความใหญ่นิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราตัวใหญ่ใช่ป่ะเราจะใส่แบบไซส์ S ไซส์แบบ ML มันก็ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะเนาะซึ่ง detail ผ้าสวยมากเลยนะดู นะเดี๋ยวจะซื้ออีกอันหนึ่งก็คือเป็นสีดำนะคะเนาะมี2ตัวพอซึ่งก็เป็นแบรนด์เนี้ยทุกคน นะคะ ก็เป็นประมาณนั้นแหละไม่ได้แบบเป็นแบรนด์ที่แบบราคาแพงนู่นนี่นั่นอะไรหรอกโค้นแต่ว่าก็คือเป็นกางเกงยีนที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายเราก็รู้สึกว่าhappy กับมันแล้วนะคะ เหมือนรองเท้าทุกคนค่ะตัวเองเป็นคนที่เมื่อก่อนชอบใส่รองเท้าส้นสูงมากคืออยากใส่อะทุกคนแต่ไม่ค่อยได้ใส่นะ พอใส่แล้วเดินนานๆเข้ามันรู้สึกแบบปวดมันเมื่อยกลัวส้นหักนู่นนั่นมันหลายๆอย่างทุกคนมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าขาดความมั่นใจแล้วก็มีความลังเลอยู่แค่ที่เท้าอย่างเดียวเข้าใจปะแต่พอเราใส่อีแตะหรือว่าคู่หูหนีบหรือคู่ธรรมดาอย่างเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยสบายๆผ้าใบอย่างเงี้ยมันสบายมันทำรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเราเองแล้วเราก็เดินเหินคล่องจะวิ่งจะอะไรก็ไม่ต้องกลัวมานั่งหักล้มแผะยิ่งเป็นคนแบบซุ่มซ่ามอยู่ทุกคนค่ะเนาะก็เติร์ก็ตามอยู่อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเลือกอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่า ร่างกายเราสบายแล้วเรารู้สึกว่าไม่เป็นกังวลกับในสิ่งนั้นดีกว่านะคะ เป็นประมาณนี้เนาะทุกคนก็มาให้ดูกันยาวๆเลยนะคะในหมวดของ Vlog Week เนาะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนสาวด้วยกันได้ไม่มากก็น้อยนะใครที่ชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้นะคะ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เข้ามาเม้าท์มอยกันได้นะคะสไตล์ฉบับเพื่อนสาวเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวฟังเองคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย